โอ้โอ้อย่ามาใกล้หมาม้าอย่ามาใกล้หมาม้าโอ้ห้ามใกล้หมาม้าออกไปเลยออกไปเลยห้ามมาใกล้หมาม้าดอลล่าไปเลยโอ้เขาขอใกล้หมาม้าหน่อยลูกโอ้โอ้เขาขอใกล้หมาม้าหน่อยจะเป็นอะไรไปล่ะฮะฮะโอ้โอ้อืมโอ้โอ้ดอลล่าดอลล่าหนีไปเลยดอลล่าไม่ต้องมาใกล้หมาม้าเลยโอ้โอ้โอ้ดอลล่ายังกันลูกอืมโอเคเนาะดอลล่ามาเลียปากมาม้าอ่ะดอลล่าโอเคค่ะโอเคค่ะครับผมโอ้โอเคโอเคลูกไม่มีอะไรแล้วนะคะโอ้ให้ดอลล่าเข้าใกล้หมาม้าเหรอลูกว่าไงคะมาที่มาหนูมาจุ๊บจุ๊บหมามาที่มาโอเคไหมมาเดินเข้ามาเข้ามาเอามาเอามาแล้วมาหามาม่าดีกว่ามาเอาหนูมาหามาม่าโอ้ไม่ต้องเข้าใกล้มาม่าดอลล่าไม่ต้องเข้าใกล้มาม่าโอ้โอ้โอ้เจ็บมาม่าเจ็บมาม่าเจ็บมาม่าเจ็บเอาละดอลล่ามาดอลล่าละดอลล่าละดอลล่าละดอลล่าเข้าใกล้ละดอลล่ามาละนานอืมอืมคิดถึงหมาม่าเหรอคะลูกคิดถึงหมาม่าเหรอคิดถึงหมาม่าเหรอคะมาม่าไปกินข้าวกับเพื่อนมาคิดถึงหมาม่าเหรอคะโอเคโอเคนะ